ครับอาจารย์ปัง
นี่ใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวให้นักเรียนนะครับจัดแถวให้
นี่ไงเริ่มแล้ว
ค่ะ
เรียบร้อยนะครับ
ฮายนีโน่ นีโน่สู้ๆ โอเคครับป้าถ่ายวิดีโอ ป้าถ่ายวิดีโอแล้วนะ
ระหว่างที่จัดแถวนี่ก็ผู้ปกครองของเราก็ให้กำลังใจอย่างต่อเนื่องนะคะทั้งถ่ายภาพถ่ายวิดีโอเนาะ
เขาเรียกว่าเอากลับไปดูเวลาที่เราโตขึ้นนะครับมันเป็นวันวานเนาะอาจารย์ปัง
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่ครั้งหนึ่งเคยได้แสดงในงานของโรงเรียนนะคะ
ครับผม เป็นเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งนะครับเป็น
ใช่ค่ะ
ภาคภาคภูมิใจแก่ผู้ปกครองและก็แก่ตนเองนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่ากว่าน้องๆจะมาขึ้นเวทีได้นี่ต้องมีการฝึกซ้อมจากคุณครูประจำชั้นนะคะ
ครับผม
อ้าวปหนึ่งทับสองพร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังเอ
โอ้เสียงเสียงอ่ยมากเลย
ย อ้าวปหนึ่งทับสองพร้อมหรือยังคะ อ่ะถ้าพร้อมแล้วขอเชิญรับชมกับชุดการแสดงของนักเรียนชั้นป หนึ่งทับสองที่ชื่อชุดว่า
ลูกไม่หล่อมีสิทธิ์ไหมครับ
อย่ากรี๊ดเสียงดังนะทุกคน
ไม่ทันระวังเลยเดินตก รักเธอแล้วช่วยระวังใจ คนทำยากช่วย
โดสายแรง
ไม่รอไม่ชิดไม่ ไม่ลอง
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับลูกไม่หล่อมีสิทธิ์ไหมครับนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสองครับ
ค่ะอาจารย์ไหมคะถ้าเกิดว่าไม่หล่อหมดนี่ขอเหมาหมดนี่เลยนะคะเพราะว่าดูแล้วหล่อทุกคนเลย
ทั้งหล่อทั้ง
มีแต่หล่อๆทั้งนั้นอ่าเชิญรับดอกไม้เลยค่ะเชิญรับดอกไม้จากผู้ปกครองนะคะ
อ่า ทั้งหล่อทั้งสวยนะครับ
พร้อมทั้งถ่ายรูปใช่ค่ะทั้งหล่อทั้งสวยใช่ค่ะ
และมีความสามารถ ครับสำหรับกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับในงานราตรีสาธิตของเราครั้งที่เจ็ดนะครับจะเกิดขึ้นมาไม่ได้นะครับถ้าไม่มีท่านผู้บริหารของเรานะครับท่านอาจารย์กนกวรรณปุณณตระกูลนะครับ
ค่ะเราก็ในเอ่อของโรงเรียนของเราเนี่ยอยู่ในการดูแลของมหาวิทยาลัยนะคะเราก็ต้องขอขอบพระคุณท่านอธิการบดีนะคะ
ครับ
ค่ะที่ทำให้เกิดงานดีๆแบบนี้นะคะ
งานดีๆแบบนี้นะครับ
เด็กเราก็ได้แสดงความสามารถนะคะนอกจากเรื่องเรียนแล้วก็ยังมีเกี่ยวกับการแสดงด้วยนะคะ
ครับ
ซึ่งเด็กๆเราก็มีความสุขเห็นรอยยิ้มทุกคนนะคะที่มาในงานนี้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ปกครองเนาะครูอย่างพวกเราก็ชื่นใจนะคะอ่าหลังจากรับดอกไม้แล้วนะคะเด็กๆเดินไปหาคุณครูเลยค่ะด้านซ้ายมือนะคะลูกอ่ะคุณครูรอรับอยู่แล้วนะคะอ่าเดินเลยค่ะ
แบ่งแบ่งดอกไม้ให้น้องหมู
ครับผมการแสดงชุดต่อไปนะครับเป็นการแสดงของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสามนะครับในชื่อชุดการแสดงว่ารักเติมโปนะครับ
คนนั้นนะลูก เออนั่นแหละค่ะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนี่นี่ลูกนี้
โปรนะคะ
สังเกตว่าวันนี้นะครับเด็ก นักเรียนโรงเรียนสาธิตของเรานะครับ จะมีชุดการแสดงเกี่ยวกับคำว่ารักนะครับคำว่า love นั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะวันนี้เราเป็นเหมือนกับการแสดงความรัก
ครับผม
ต่อกันด้วยนะคะมองหน้ากันเราก็รักกันอย่างนี้นะคะแล้วก็ส่งมอบความรักรอยยิ้มให้กับทุกๆคนในงานนะคะ
ครับ อ่า ครับเป็นของขวัญตอบแทนนะครับอืม
ค่ะใช่ที่ผู้ปกครองก็ให้ความดูแลเราเราก็ให้ความดูแลบุตรหลานของท่านนะคะ
ครับ